สาธุจ้าค่ะสาธุน้ำกันนะ กำลังสิ ข้ามสะพานไปเขาวัด <laughs> สวัสดีครับ สวยครับสวัสดีครับ โอ้เพิ่นอยาก โอ้มีแต่รถพ่วงคันใหญ่ๆเลยเนาะ ไปมองร้านกระด้งชอบกระด้งดีกว่า <laughs> ออกมาข้างนอกแม่วันนี้เอ้ยอยู่บ้านบ่อยู่แล้ววันนี้ออกมาเล่นข้างนอก ให้กำลังใจน้องน้อยได้เด้อจ้า ของ คุณ สมัยเนาะค่ะเนาะ เน็ต หมุนเม็ดหมุนเด้อคนนะ เน็ตบ่ค่อยโอเคมันบอก พี่เดือนแม่ กำลังเดินทาง ได้ยืนยันตัวตน ให้ดูน้ำเจ้าพระยา นู่นค่ะนู่นจะไปวัดนู่นที่กำลังมองเห็นพระเนาะค่ะน้องพามาไหว้พระนะคะเพื่อนๆ ไหว้พระ
อายุ
เนาะพี่น้องน้อยอยู่ที่ไหนพี่น้องน้อยอยู่สามโคกค่ะ
เสริมดวงชะตา แก้ปีชง
อยู่วัดกลางค่ะปทุมธานีค่ะ
ซื้อโลงศพให้แก่
ริมน้ำเลยเนาะค่ะเนาะเหลือจะถึงหมดเวลาแล้วค่ะเหลืออีกถึงเวลาแล้วนะคะน้องน้อยก็จะ ลงไลฟ์แล้วนะคะน้องน้อยคนรอ ไลฟ์ยืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงค่ะ เปิดค่าการมองเห็นจ้า วัดกลางนี่วัดกลาง วัดกลางนี่กำลังเข้าวัดนะคะเนาะโมทนาสาธุน้ำกันเด้อพี่ๆน้องๆทำบุญ วัดโบสถ์ปทุมธานีเหมือนกันอันนี้ก็หลวงพ่อโตหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ ค่ะเนาะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะ ทำบุญไหว้พระ ตอนนี้ น้องน้อยจะพาไปวัดโบสถ์นะคะเนาะ วัดโบสถ์ สวัสดีจ้า
ดวงชะตา
น้องร้อยเอ็ดกำลังรับชมค่ะพี่น้องน้อยมาทำบุญที่วัดค่ะ
แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
ถ้าบาทเดียวก็ทำได้นะคะ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
เพื่อนๆทำบุญนะคะโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ
เสริมดวงชะตา
โมทนาค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่เดือน พี่เดือนกำลังคนที่วัดนะคะน้องน้อยจะทำบุญลงศพค่ะ ส่งกำลังใจค่ะแม่นิยมก็มาส่งกำลังใจสวัสดีค่ะแม่นิยม
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อ
คุณสุพลก็สวัสดีครับ ให้ดูน้ำเจ้าพระยา นี่ค่ะนู่นจะไปวัดนู่นที่กำลังมองเห็นพระ
ดวงชะตา
น้องร้อยเอ็ดกำลังรับชมค่ะพี่น้องน้อยมาทำบุญที่วัดค่ะ
แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
ทำร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ สวัสดีทุกคนสวัสดีจ้า พระ นี่นะคะ โมทนาสาธุค่ะสาธุน้ำกันนะคะเด้อสาธุสาธุ ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆห่อนสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะแม่เพชร บอก AI ว่าวันนี้ก็ไม่หยุดนะคะออกมาข้างนอกก็ไม่หยุดด้วยจ้า สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องด้วยนะคะคนสมัยก็สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องนะคะไปพักก่อนนะคะ วันนี้เอาบุญมาฝากทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ บุญไหว้พระนะคะโมทนาสาธุด้วยกัน ว่าผมไปใส่เสื้อแขนยาวเลย เป็นค่ะ ของ คุณนะคะ ไปค่ะจะไปวัดโบสถ์ ไป วัดโบสถ์นะคะนะ ทำบุญ ค่ะที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทำดีได้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ วัดกลางนี่วัดกลาง วัดกลางนี่กำลังเข้าวัดนะคะเนาะโมทนาสาธุน้ำกันเด้อพี่ๆน้องๆทำบุญวัดกลาง แดดแดดแดดไหล ร้อนค่ะ ร้อนมากเลยร้อนมาก วัดกลาง แดดแดดแดดไหล ร้อนค่ะ ร้อนมากเลยร้อนมาก
แก้ปีชง ซื้อโลงศพ
ไล่สดบ่ได้ถ่ายคลิปเลยแม่ <laughs> ว่าแต่ไล่ อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะเนาะ เราเป็น ศาสนาพุทธเราก็ต้องทำบุญไหว้พระนะคะเพื่อนๆสดเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปอยู่วัดโบสถ์ก็ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะคะเนาะเดี๋ยวไปถ่ายอยู่วัดโบสถ์ก็ได้เห็นครึ่งชั่วโมงค่ะครึ่งชั่วโมงก็พอนะจ๊ะเนาะ สวัสดีพี่ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่เดือนพี่เดือนกำลัง พี่เดือนบอกเน็ตหมุน ขนาดอยู่บ้านเน็ต น้องหน่อยอยู่ในรถเด้อค่ะเด้อไลฟ์สดอยู่รถ ปทุมธานีสามโคกค่ะ เดี๋ยวอีกวัดหนึ่งก็วัดโบสถ์ค่ะน้องน้อยจะพาไปไหว้วัดโบสถ์
เสริมต่ออายุ เสริมดวงชะตา
อีก4 นาทีน้องน้อยก็จะลงไลฟ์นะคะขออนุโมทนา
แก้ปีชง ซื้อโลงศพ
ไลฟ์สดบ่ได้ถ่ายคลิปเลยแม่ <laughs> ว่าแต่ไลฟ์น้อยก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะโอ้ย ปทุมธานีสามโคกค่ะ เดี๋ยวอีกวัดหนึ่งก็วัดโบสถ์ค่ะน้องน้อยจะพาไปไหว้วัดโบสถ์ ให้เบิ่งอากาศ อากาศแดดแดดร้อนมากเลยแม่เพชร ร้อน ครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวสิพาแวะเข้าไปไหว้พระ ไป พระเพียว การเชื่อมต่อริมน้ำเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะถึงหมดเวลาแล้วค่ะเหลืออีกถึงเวลาแล้วนะคะน้องน้อยก็จะ ลงไลฟ์แล้วนะคะ มาไหว้พระทำบุญนะคะวันนี้ ในสวดยืนยันตัวตนเปิดค่ากันมอง
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อ
อันนี้ทำบุญลงศพ
เสริมดวงชะตา
นี่เนาะ กล้วยไม้ก็สวย
ขอเชิญทำบุญ
กล้วยไม้ก็สวยนะคะนี่
เสริมดวงชะตา อายุ เสริม ดวงชะตา แก้ปีชง นิมนต์ศพ
นะก็จะพามาไหว้พระนะคะ วัดโบสถ์ปทุมธานีเหมือนกันอันนี้ก็หลวงพ่อโตหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ ค่ะเนาะ นี่ค่ะโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ แล้วก็จะหยอดทำบุญลงศพ
ขอเชิญ
นะไหว้พระเนาะจ้ะเนาะ ทางผ่านก็ไหว้พระไปเลย อันนี้วัด ช้าอีกแล้ว
ฮัลโหล
การเชื่อมต่อช้าสวัสดีจ้า
ทำไม
สะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง